คู่นี้90,000ได้ไหม90,000ต่อแบบทีเดียวเลย อันนี้ล้าวแบบ ล้าวทั้งคู่อ่ะ ง่ายกว่าบอยท่าพระจันทร์ก็คงไม่มีนะ แปลว่านี่รุ่นเก่าเลยนะเนี่ยถ้าบอกตลับศักดา แท้ทั้งคู่แต่ราคาไม่ไหวอ่ะอย่างเงี้ยพระอยู่แค่20,000อย่างเงี้ย อันนี้ก็ หลังแตกอ่ะถ้าไม่แตกยังโอเคอ่ะ ผมว่าตลับนี่จะแพงกว่าพระทั้งสององค์แล้วมั้ง ไม่ถึงแสนได้ไหมอ่ะ ไม่ถึงแสนได้ไหม ผมขอแกะดูหน่อยนะ เอาที่ช่างทองมาหน่อย พระชุดนี้เก็บไว้ นานมากนะดูท่าทาง ที่แพงขึ้นคือตลับ เอา บาทหนึ่ง ล้าวหมดเลย คู่นี้90,000ได้ไหม90,000ต่อแบบทีเดียวเลย อันนี้ล้าวแบบ ล้าวทั้งคู่อ่ะ95,000เอาให้เฮียเขา95,000เนาะอ่ะพี่ไปอยู่ทางนี้เดี๋ยวออกกล้องนะออกทางนี้ออกทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้โอเค95,000อ่ะ ฝนอีกที 95,000ง่ายกว่าบอยท่าพระจันทร์ก็คงไม่มีนะ